พระวจนะของพระเจ้าเป็นโคมสำหรับย่างก้าวของข้าพระองค์ เล่าเรื่องพระคัมภีร์ Bible Story กับศาสนาจารย์มนูญศักดิ์ กมลมาตยากุล
ในหนึ่งโครินธ์บทที่ห้า ซึ่งเป็นรอยด่างของคริสตจักรโครินธ์ นะครับปัญหา เรื่องความบาปที่เกิดขึ้นภายในคริสตจักรแล้วผู้นำคริสตจักร ก็ไม่จัดการนะครับเฉยเมยไม่ได้ไม่ได้ลงมือจัดการ ไม่เพียงไม่จัดการแต่ว่ายังปกป้องคนที่ทำผิดโดยหาเหตุผลข้ออ้างนะครับที่จะมาบอกว่า คริสตจักรเรามีความรักเรามีพระคุณมากมายเพราะฉะนั้นคนทำผิดบาปเราก็ยังอนุญาตให้อยู่แล้วก็ยังอยู่ในบาปนั้นต่อไปได้เรื่อยๆจนกว่าคนนั้นจะสำนึกผิดเองนะถ้าเขายังไม่สำนึกผิดก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยเขาไปเรื่อยๆ อธิษฐานเผื่อเขาเดี๋ยวพระวิญญาณก็จะทำงานเขาจะสำนึกผิดเองแต่ถ้าเขาไม่สำนึกผิดล่ะก็เราก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเราเป็นคริสตจักรที่เป็นด้วยความรักและพระคุณพระเมตตา อันนี้คือการ โอ้อวดนะครับการคุยอย่างภาคภูมิ ของผู้นำนะครับ เปาโลก็ ได้ยินอย่างนั้นก็ไม่สบายใจมากก็เลยเขียนจดหมายไปแล้วบอกว่า คนแบบนี้ไม่ควรจะให้ยังเป็นสมาชิกในคริสตจักรจะต้องตัดคนทำผิดเช่นนี้ออกเสียจากพวกท่านคือคนที่เอาแม่เลี้ยงมาเป็นภรรยาตัวเองเนี่ย ไม่ควรจะปล่อยไว้ไม่ควรจะนิ่งเฉยเมย เปาโลบอกว่าแม้ตัวของ เขาจะไม่ได้อยู่ที่คริสตจักรโครินธ์แต่ว่าใจของเขาเนี่ยอยู่ด้วยนะอยู่ด้วยกับพวกเขา และก็เมื่อมี เหตุการณ์แบบนี้เนี่ย เปาโลบอกเลยไม่ต้องไม่ต้องลังเลใจข้าพเจ้าได้ตัดสินลงโทษคนที่ได้ทำผิดเช่นนั้นในพระนามของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อท่านทั้งหลายประชุมกันใจข้าพเจ้าก็อยู่ร่วมด้วย พร้อมทั้งฤทธิ์เดชของพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา แล้วก็อันหนึ่งที่ เป็นคำถามนะครับ คือเปาโลบอกว่า ท่านจงมอบคนทำบาปอย่างนั้นเนี่ยไว้ให้ซาตานทำลายเนื้อหนังเสีย เพื่อให้จิตวิญญาณของเขารอดในวันขององค์พระเยซู องค์พระผู้เป็นเจ้า หมายความว่ายังไงมอบคนนั้นไว้ให้กับซาตาน หมายความว่า ให้ตัดคนนั้นออกไปจากคริสตจักรจากการปกคลุมฝ่ายวิญญาณจิตของคริสตจักรในพระนามของพระเยซูคริสต์นะ เรียกว่า ขับออกนั่นเองนะครับ เมื่อเขาออกไปภายออกไปจากการปกคลุมของคริสตจักรของสิทธิอำนาจของคริสตจักร หลุดออกไปก็ไปเจออะไรครับก็ต้องเจออำนาจของซาตานเพราะว่าชาวโลกทั้งสิ้นอยู่ใต้อานุภาพของมารร้าย และคริสตจักรอยู่ใต้อานุภาพของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเยซูคริสต์เราอยู่ในร่มพระคุณของพระเจ้ามารร้ายก็แตะต้องไม่ได้นะครับเพราะว่าพระเจ้าโดยฤทธิ์เดชพระวิญญาณได้ปกป้องคุ้มครองเราไว้นะ แต่เมื่อคริสตจักรตัดสินใจตัดคนนี้ออกไปเขาก็หลุดออกจากการปกคลุมนะแล้วก็เข้าไปอยู่ในอิทธิพลอำนาจของมารซาตานนี่คือความหมายที่บอกว่ามอบคนนั้นไว้ ให้ซาตาน และก็ทำลายเนื้อหนังนี่หมายถึงอะไรครับก็หมายถึง ให้เขาไปเจอนะครับกับความทุกข์ยากลำบากแล้วก็ การถูกเล่นงานต่างๆเพื่ออะไรครับเพื่อไอการดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังเขานี่นะครับ จะได้ถูกกำจัดออกไปเขาจะได้รู้ ซึ้งนะครับถึงการอยู่นอกร่มพระคุณของพระเจ้าว่าเขาเจออะไรบ้าง เพื่ออะไรครับเพื่อเขาจะได้กลับใจใหม่ นะเพื่อเขาจะได้กลับใจใหม่แล้วเมื่อเขากลับใจใหม่นะครับจิตวิญญาณของเขาก็จะได้รอดในวัน ของพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้า ตรงนี้สำคัญมากนะครับ ถ้าพูดไปแล้วมันเหมือนกับเข้มงวด ขาดความรักความเมตตา แต่ถ้าเรามองอีกแง่หนึ่งถ้าคริสตจักรเฉยเมยแล้วปล่อยให้คนนั้นทำบาปไปเรื่อยๆคนคนนั้นก็ไม่รู้สึกว่า เขาต้องกลับใจใหม่เพราะคริสตจักรยังยอมรับเขา ให้เป็นสมาชิก เขาก็ยังอยู่ในบาปนั้นไปเรื่อยๆแล้วลองคิดดูวันนั้นที่พระเยซูกลับมา และเขาไม่ได้กลับใจใหม่ เขาก็พินาศไป ซึ่งอันนี้น่าเสียดายมากแต่ถ้าคริสตจักร take action เอาจริงเอาจังและให้เขารู้เลยว่าถ้าเขาไม่กลับใจใหม่เนี่ยเขาก็หลุดออกจากร่มพระคุณของพระเจ้าและไปอยู่ในอุ้งมือของซาตาน ที่เล่นงานเขา เขาหลุดไปจากร่มพระคุณเพราะว่าเขาใช้ชีวิตจมอยู่ในความผิดบาปนั้น เพราะฉะนั้นอันนี้ถ้ามองไปแล้ว มันเป็นในแง่อีกแง่มุมหนึ่งของความรัก คือต้องใช้ยาแรงนะครับเพื่อให้เขาสำนึก รู้สึก แล้วก็กลับใจใหม่เหมือนยอห์นนะครับผู้ให้บัพติศมาพอเจอพวกฟาริสีพวกธรรมาจารย์มา ก็บอกเลยโอ้โหพูดแรงมากเจ้าชาติงูร้ายใครเตือนให้เจ้าหนีจากการพิพากษานั้นบัดนี้ขวานวางไว้ที่โคนต้นแล้วต้นไหนไม่เกิดผลที่จะฟันทิ้งแล้วก็โยนเข้าไปในไฟ คือดูเหมือนเป็นคำพูดที่รุนแรง แข็งกระด้างแข็งกร้าวจริงจัง แต่นั่นแหละครับทำให้เขาสะดุ้งกลัวต่อความบาปแล้วก็กลับใจใหม่ แล้วก็ได้รับความรอดนะคนบางคนนะครับ พูดดีๆเนี่ยไม่รู้เรื่องนะครับเหมือนสุภาษิตก็บอกว่าสักแต่ใช้คำพูดไม่ได้ผลกับคนบางคน ต้องมีมาตรการที่รุนแรงชัดเจนนะครับให้เขาได้รู้ว่าขืนเขาไม่กลับใจใหม่ยังใช้ชีวิตอยู่ในบาปอย่างนี้ไปเรื่อยๆเขาไม่รอดแน่นอนนะเขาไม่รอดแน่นอนนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ความหมายของเปาโลนะ เปาโลบอกให้ตัดคนนั้นออกไม่ใช่ว่าไม่รักเขา ไม่ใช่ว่ารังเกียจเขาแล้วก็ไม่เอ่อเรียกว่า คนนี้ไม่มีทางจะรอด ให้เขาไปสู่ความพินาศเลยไม่ใช่นะครับ คือทำแบบนี้เนี่ย เพื่อเขาจะได้รู้ว่าการอยู่ในอยู่นอกร่มพระคุณพระเจ้าเนี่ยเขาต้องเจออะไรบ้าง แล้วในจดหมายสองโครินธ์เนี่ยก็พบพบว่า ไอ้คนคนนี้ ยอมกลับใจใหม่นะครับเพราะว่าเมื่อหลุดออกไปแล้วเขา รู้เลยว่าโอ้ชีวิตนอกร่มพระคุณพระเจ้าเนี่ยมัน มันแย่จริงๆแต่น่าเสียดายนะครับมาตรการที่เปาโลพูดถึงให้คริสตจักรโครินธ์ใช้เนี่ย ปัจจุบันนี้ใช้ไม่ค่อยได้ผลนะครับพี่น้องผมก็เสียใจแต่หวังว่าวันหนึ่งจะใช้ได้ผลถ้าศิษยาภิบาลในคริสตจักรต่างๆร่วมมือกันจริงๆ เพราะว่าสมมุติว่าคริสตจักร หนึ่ง มีสมาชิกแบบนี้นะครับฐานะร่ำรวยถวายทรัพย์เยอะแต่ว่าทำผิดเนี่ยศีลธรรมแบบนี้แล้วไม่กลับใจใหม่ นะ ผู้นำคริสตจักรนั้นก็ลงมติ ตัดคนนั้นออกจากการเป็นสมาชิกคริสตจักรนะ สมัยนั้นคริสตจักรโครินธ์มีคริสตจักรเดียวนะในเมืองโครินธ์ถ้าออกจากโครินธ์ไม่ไม่มีคริสตจักรไหนอีกแล้วนะครับกรุงเทพแล้วก็ประเทศไทยมีคริสตจักรเยอะแยะไปหมด โดยเฉพาะกรุงเทพนี่มีเยอะมากนะครับถ้าตัดออกจากคริสตจักรหนึ่งเขาก็ย้ายไปอีกคริสตจักรหนึ่งแล้วมีคริสตจักรมากมายในกรุงเทพยินดีต้อนรับ คนแบบนี้ที่มีเงินเยอะแล้วก็มีมีใจอยากจะถวายทรัพย์อะไรแบบนี้นะครับ เขาก็เขาก็จะต้อนรับนะรับเข้ามา ซึ่งอันนี้ครับมันทำให้บางทีการลงวินัยการจัดการไม่ค่อยได้ผลนะ ก็คือ ตัดออกไปจากที่หนึ่งเขาก็ไปที่หนึ่ง นะ แล้วก็คริสตจักรในปัจจุบันนี้ ก็ไม่เห็นว่ามันจะเป็นการลงวินัยที่รุนแรงอย่างไรให้ออกจากคริสตจักรหนึ่งบางคนลงวินัยตัวเองคือย้ายโบสถ์ไปเลยนะ เขาไม่แคร์เขามีโบสถ์เยอะแยะที่เขาจะเลือกได้นะเขาเพราะฉะนั้นอันนี้มัน ในแง่หนึ่งก็ดีนะครับเรามีหลายโบสถ์ที่เราจะเลือกได้เราจะไปอยู่โบสถ์ไหน นะแต่ในแง่หนึ่งถ้าคนคนหนึ่งทำผิดบาปแล้วก็โดนลงวินัยเขาก็หนีไปที่หนึ่งที่หนึ่งก็ยอมรับเขาการลงวินัยก็จะไม่ได้ผล ยกเว้นว่าศิษยาภิบาลจะร่วมมือกันแล้วก็เพื่อที่จะ ช่วยคนนี้ให้กลับใจใหม่จริงๆนะครับแล้วก็ทิ้งความผิดบาปแล้วก็จะได้เนี่ยเพื่อให้จิตวิญญาณของเขารอด ในวัน ขององค์พระเยซูพระผู้เป็นเจ้า ตรงนี้เป็นประเด็นที่สำคัญนะ และหลายคนบอกอ้าวอาจารย์ ก็เรารอดโดยพระคุณไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่รอดด้วยการประพฤตินะเราจะพฤติประพฤติยังไงมันไม่น่าจะเกี่ยวกับความรอด อันนี้บางคนก็ให้ ก็เลยโต้แย้งแบบนี้นะครับ แต่ผมอยากจะบอกว่า เราต้องแสดงความเชื่อของเราที่จะไปสู่ความรอดเนี่ยด้วยการกลับใจใหม่ ถ้าพี่น้องไปอ่านในมัทธิวนะครับตอนพระเยซูเริ่มออกประกาศข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้า คำแรกที่พระเยซูตรัสจงกลับใจเสียใหม่แผ่นดินสวรรค์มาใกล้แล้ว ถ้าไปสังเกตดูคำประกาศของยอห์นผู้ให้บัพติศมาจงกลับใจเสียใหม่นะเพราะฉะนั้นเรื่องการกลับใจใหม่เป็นเรื่องสำคัญ เป็นเรื่องจำเป็นที่จะต้องมีการตอกย้ำนะว่า ความรอดที่รับนั้นไม่ขึ้นอยู่กับการประพฤติการทำความดี แต่ความรอดขึ้นอยู่กับการที่เราต้องกลับใจใหม่ ทิ้งความผิดบาปเปลี่ยนวิถีชีวิตหันจากชีวิตเก่ามาสู่ชีวิตใหม่ ทิ้งความบาปเพื่อจะเข้ามาอยู่ในความชอบธรรมของพระเจ้า ตรงนี้นะครับเป็นเรื่องที่สำคัญและคริสตจักรก็จะต้องตอกย้ำตรงนี้ให้ชัดเจน ผมเคยพูดเสมอว่าโบสถ์ควรจะเปิดประตูต้อนรับคนบาปทุกคนที่ กลับใจใหม่ ขอย้ำนะครับขีดเส้นใต้ที่กลับใจใหม่ คนบาปเข้ามามาศึกษาพระคำพระเจ้ามาฟังเทศได้ แต่ถ้าจะเข้าเป็นสมาชิกจะเข้าเป็นส่วนหนึ่งในพระเยซูเนี่ยต้องกลับใจใหม่ ต้องกลับใจใหม่จริงๆต้องตัดสินใจที่จะเลิก จากชีวิตเก่าเข้าสู่ชีวิตใหม่ถ้ายังรักชีวิตเก่ายังอยากจะอยู่ในบาปอยากจะใช้ชีวิตแบบเดิมแต่ขอเชื่อพระเยซูแล้วก็เข้าสู่ความรอดแต่ยังใช้ชีวิตแบบเดิมอันนี้ไม่ได้ครับ ไม่ได้ ผมก็มาคิดดูนะครับอืม มันก็น่าคิด ใช่ไหมครับพี่น้อง ถ้าเราปล่อยให้คนที่ ไม่กลับใจใหม่แต่บอกว่าเชื่อพระเยซูเนี่ยเข้าสวรรค์พี่น้องคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผมว่าสวรรค์ยุ่งแน่นอนนะครับยุ่งแน่นอนนะครับเขาก็ยังรักบาปเขายังเอาบาปติดเข้าไปในสวรรค์แล้วก็ไปใช้พฤติกรรมในความผิดบาปในสวรรค์ผมว่า มันมันมันไม่ได้นะครับมันไม่ได้ ถ้าไปอ่านวิวรณ์บทที่ยี่สิบสองชัดเจนนะครับ คนที่ยังมีพฤติกรรมในความผิดบาปและไม่กลับใจใหม่ พวกนี้ เข้าไม่ได้เลยนะครับ นะเข้าไม่ได้เลยเพราะฉะนั้น เปาโลก็เลยชี้ให้เห็นว่าผู้นำเนี่ยปล่อยปละละเลยเรื่องนี้ไม่ได้เลยนะในข้อหกบอกว่าท่านที่อวดอ้างนั้นไม่สมควรเลย หมายถึงผู้นำนะครับคริสตจักรที่อวดอ้างเนี่ยอวดอ้างว่าเต็มไปด้วยความรักเต็มไปด้วยพระคุณเนี่ยไม่ควรจะอวดอ้าง ท่านไม่รู้หรือว่าเชื้อขนมเพียงนิดเดียวย่อมทำให้แป้งดิบฟูทั้งก้อน คือเชื้อบาป อิทธิพลพฤติกรรมที่ไม่ถูกต้องเนี่ย ถ้าปล่อยไว้เนี่ยมันจะลาม ลองคิดดูนะครับถ้าผู้นำหลับตามองไม่เห็นนะแกล้งมองไม่เห็นคนนี้เอา แม่เลี้ยงมาเป็นภรรยาตัวเองแล้วก็ทำเฉย แล้วผู้นำ จะลงวินัยเคสอื่นๆได้อย่างไรนะครับคนที่ทำผิดบาปล่วงประเวณีต่างๆทุกคนก็จะชี้มาที่คนนี้แล้วคนนี้ล่ะทำไมไม่จัดการผู้นำก็ ใบ้รับประทานนะครับพูดอะไรไม่ออกเลยนะครับแล้วบาปมันบาปแห่งการล่วงประเวณีบาปเรื่องเพศก็จะเต็มโบสถ์ไปหมดนะครับคริสตจักรก็หมดสภาพในการที่จะสะท้อนแผ่นดินของพระเจ้าออกมาอย่างชัดเจนนะครับเพราะพระเยซูมาเพื่อเรียก เราออกจากบาปเข้าสู่ความชอบธรรมของพระเจ้านะครับ เปาโลจึงลืมบอกว่าจงชำระเชื้อเก่าเสียเพื่อท่านจะได้เป็นแป้งดิบก้อนใหม่ เหมือนขนมปังไร้เชื้อ นะใจสมานเรามีแบบเอ่อเรามีมหาสนิททุกเดือนเดือนละครั้งนะครับ เราก็ทานขนมปังและก็น้ำองุ่นนั่นคือการเข้าส่วนในพระเยซู ขนมปังไร้เชื้อหมายถึงชีวิต ที่ปราศจากบาปชีวิตที่ได้ เลิกจากพฤติกรรมเชื้อเก่า ชีวิตเก่าเราทิ้งไปแล้วนะ เราได้เริ่มต้นชีวิตใหม่สิ่งเก่าๆล่วงไป เป็นสิ่งใหม่อันนี้สำคัญมากนะครับแล้วเปาโลบอกว่าพระคริสต์เนี่ยได้ทรงเป็นปัสกาของเราได้ถูกฆ่าบูชาเสียแล้ว เพราะฉะนั้นให้เราถือปัสกานั้นไม่ใช่ด้วยเชื้อเก่า ซึ่งเป็นเชื้อของความชั่วช้าเลวทรามแต่ด้วยขนมปังที่ไม่มีเชื้อคือความจริงใจและสัจจะ นี่แหละครับ การกลับใจใหม่ การเชื่อในพระเยซูมันจะต้องควบคู่กันไปด้วยความจริงใจและด้วยความสุจริตใจนะครับสัจจะไม่ใช่เสแสร้งไม่ใช่เชื่อแต่ปากแต่ใจเชื่อจริงๆและต้องการที่จะหลุดจากอำนาจของบาปและก็ไม่ต้องการใช้ชีวิตในความมืดอีกต่อไปอยากจะเดินอยู่ในความสว่างนะครับแล้วในได้พูดถึงพระเยซูถูกฆ่าบูชา อันนี้มีความหมายมากนะครับพระองค์ต้องตายเพื่ออะไรครับ เพื่อไถ่บาปเพื่อชำระเราให้พ้นจากบาป นี่คือวัตถุประสงค์ของพระองค์และก็เพื่อเราจะได้สวมความชอบธรรมของพระเจ้า พระเยซูไม่ได้ตาย เพื่อให้เราอยู่ในบาปต่อไป อันนี้สำคัญมากเลยนะครับบาปทำให้เราต้องพบความพินาศความตาย พระเยซูมาตายแทนเรา เพื่อเราจะไม่ต้อง อยู่ในบาปต่อไปเพื่อเราจะได้ถูก ยกออกมาถูกแยกออกมาถูกไถ่ออกมาจากบาปและดำเนินชีวิตในความชอบธรรมของพระเจ้า นะเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่บอกว่าเขาเชื่อพระเยซูเขาติดตามพระเยซูคริสต์เจ้า แต่ยังทำบาปทุกวันรักความบาปทำบาปเฉย เหมือนเป็นปกติของชีวิตนี่แหละครับ หน้าชื่นตาบานไม่รู้สึกว่าต้องกลับใจใหม่อันนี้ไม่ได้แล้วนะครับอันนี้ นี่ไม่ใช่วัตถุประสงค์ของการลงทุนอย่างสูงของพระเยซูที่สละชีวิต เพื่อ คนเหล่านั้น จะได้หลุดพ้นจากอำนาจของบาปแล้วมาอยู่ในฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ดำเนินชีวิต ในทางแห่งความชอบธรรมของพระเจ้านะครับเพราะฉะนั้น อันนี้สำคัญมากนะครับ ผู้นำคริสตจักรจะต้อง ชัดเจนในเรื่องเหล่านี้แล้วก็จะก็ต้องคอยช่วยเหลือสมาชิก ให้เขาได้มีชีวิต ในทางของพระเจ้า แต่ผมก็ไม่ได้หมายความว่า ถ้าเขาพลาดนะเพราะความอ่อนแอบางอย่างเราก็ตัดเขาออกไปเลยคงไม่ใช่เราต้องคุยกับเขาให้โอกาสกับเขา แต่ในกรณี ที่ เขาไม่ยอมทิ้งความบาป อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ เขายังยืนยันว่าเขาจะทำบาปนี้ต่อไป ไม่เลิกเขาจะทำบาปนี้ต่อไป ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผิดชัดเจนในกรณีนี้นะครับเอาแม่เอาแม่เลี้ยงมาเป็นเมียตัวเองนี่มันผิดชัดเจนอยู่แล้วนะแต่ถ้าเขายืนยังยืนวันยืนยันว่าเขาไม่ ไม่เปลี่ยนเขาจะยืนหยัดอย่างนี้คริสตจักรก็ต้องจัดการนะครับพอเราได้พูดต่อไปให้เราได้เห็นชัดเจนนะครับหลักการ ข้าพเจ้าเขียนบอกท่านว่าอย่าคบคนที่ล่วงประเวณี แต่ซึ่งท่านจะคบชาวโลกนี้ คำว่าชาวโลกนี้ก็หมายถึงคนที่ไม่บังเกิดใหม่คนที่ไม่ได้เชื่อพระเยซูนะครับคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกของคริสตจักรคนนอกนะครับที่เป็นคนล่วงประเวณีคนโลภคนฉ้อโกงคนถือรูปเคารพไม่ได้ห้ามเสียทีเดียวข้าพเจ้าไม่ห้ามเสียเดียวเพราะว่าถ้าห้ามอย่างนั้นแล้วท่านคงต้องออกไปเสียจากโลกนี้มันก็จริงนะครับ สังคมเต็มไปด้วยคนที่ทำความผิดบาปเหล่านี้นะแล้วเราก็ต้องติดต่อทำมาค้าขายไปซื้อของพูดคุยเพื่อนบ้านต่างๆถ้าเราไม่คุยเขาเลยไม่คบเขาเลยเปาโลบอกเราคงต้องไปอยู่ดวงจันทร์หรือไม่ก็ดาวอังคารนะครับคงจะอยู่ในโลกนี้ไม่ได้แต่ตรงนี้สำคัญนะครับ ข้าพเจ้าเขียนบอกท่านว่าถ้าผู้ใดได้ชื่อว่า เป็นพี่น้องแล้ว หมายถึงว่าประกาศตัวว่าเป็นคริสเตียน ประกาศตัวว่าเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าประกาศตัวเป็นสมาชิกคริสตจักร แต่ยังล่วงประเวณี เป็นคนโลภเป็นคนถือรูปเคารพนะยังไปดูดวงดูลายมือยังไป เอ่อ เข้าพิธีไสยศาสตร์อะไรก็ได้สะเดาะเคราะห์อะไรก็แล้วแต่ เป็นคนปากร้ายนะ ปากร้ายนี่ว่าชอบ เอ่อชอบกล่าวร้ายนะครับ นินทาว่าร้ายอยู่ ก็เรียกว่า เป็นนิสัยเป็นกิจวัตรนะเป็นคนขี้เมา อันนี้ก็คือว่าเจอทีไรก็เมาเมาอยู่เรื่อยนะครับมาโบสถ์ก็ยังเมา กลิ่นเหล้านี่ฟุ้งไปหมดนะครับหรือเป็นคนฉ้อโกง อย่าคบคนแบบนั้นอย่างนั้นแม้จะกินด้วยก็อย่าเลยอันนี้เรียกว่าบอยคอตเลยนะครับ ตัดเลย ไม่ไม่สวัสดีไม่คบด้วยไม่นั่งกินด้วยก็คือไม่ไม่ถือว่าเขาเป็นพี่น้องไม่ถือว่าเขาเป็นคริสเตียน อันนี้ดูเหมือนว่าโหดนะครับแต่อย่างที่ผมบอก เพื่อให้เขาสำนึกว่า วิถีชีวิตแบบนี้ ถ้าไม่กลับใจใหม่เนี่ย เข้าสวรรค์ไม่ได้ เข้าสวรรค์ไม่ได้ให้เขารู้ ดีกว่าตายไปแล้วไปรู้เอาตอนตายนะครับตอนไปถึงประตูสวรรค์และทูตสวรรค์บอกเข้าไม่ได้ไอ้นั่นแหละมันไม่มีทางแก้มันสายไปเสียแล้วนะครับแต่ถ้ารู้ซะตอนนี้ยังมีโอกาสกลับใจใหม่แล้วก็ทิ้งความบาปเหมือนชายคนนี้นะครับในสองโครินธ์เนี่ยฉบับฉบับที่สองเนี่ยเปาโลพูดถึงคนนี้ในที่สุดเขากลับใจใหม่ขอบคุณพระเจ้า ถ้าถ้าคริสตจักรไม่เอาจริงไม่ เรียกว่าเด็ดขาดเนี่ย เขาอาจจะไม่กลับใจใหม่ก็ได้นะเขายังเล่นอยู่กับความบาปใช้ชีวิตอยู่กับความบาปไปได้เรื่อยๆเพราะฉะนั้นอันนี้คือคืออะไรที่สำคัญมากนะครับไม่เพียงเรื่องร่วงร่วงประเวณีแม้แต่คนโลภนะคนฉ้อโกงคนปากร้ายคนขี้เมานะอะไรต่างๆนะครับ คนโกหกหลอกลวงพวกนี้ เข้าสวรรค์ไม่ได้ นะถ้ายังมีพฤติกรรมแบบนี้ เขาเรียกว่าเป็นนิสัยเป็นวิถีชีวิต อันนี้ไม่ได้เลยอันนี้ ต้องนะที่เหลือเนี่ยต้องบอยคอตนะ ต้องช่วยให้เขาสำนึกว่าเขาต้องกลับใจใหม่เขาจะใช้ชีวิตแบบนี้แล้วก็มาเป็นพี่น้องในครอบครัวของพระเจ้าเนี่ย ไม่ได้ นะไม่ได้ แล้วก็เปาโลบอกไม่ใช่หน้าที่ข้าพเจ้าจะไปตัดสินลงโทษคนภายนอก ท่านจะต้องตัดสินลงโทษคนภายในคณะไม่ใช่หรือหมายถึงในคริสตจักร ส่วนคนภายนอกนั้นพระเจ้าจะทรงตัดสินลงโทษ อันนี้ประโยคนี้เปาโลกำลังพูดกับผู้นำคริสตจักร ซึ่งจะต้องดูแลและมีสิทธิอำนาจที่พระเยซูให้เพื่อจะลงวินัยเพื่อจะได้จัดการกับคนที่มีพฤติกรรมที่ไม่ถูกต้อง แล้วอันนี้มันจะเป็นการส่งสัญญาณให้กับสมาชิกอื่นๆได้รู้ว่าคริสตจักรนี้มีกติกานะครับ มีกติกาไม่ใช่ใครจะทำอะไรก็ได้นะแล้วพระคำพระเจ้าเป็นความจริงเป็นเรื่องที่เราต้องยึด ไม่ใช่ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะเรื่องบาปเป็นเรื่องซีเรียสเราจะเล่นกับบาปไม่ได้เราจะใช้ชีวิตอยู่ในบาปต่อไปไม่ได้ต้องกลับใจใหม่ ผู้นำต้องตอกย้ำเรื่องนี้เราต้อง take action ถ้าเห็นว่าใครใช้ชีวิตอยู่ในบาป อย่างชัดเจนและไม่มีท่าทีกลับใจใหม่ต้องจัดการต้องทำอะไรบางอย่าง แล้วจะทำให้คนอื่นยำเกรงพระเจ้าและรู้ว่าเออคริสตจักรเอาจริงนะคริสตจักรเอาจริง แผ่นดินสวรรค์เนี่ยไม่ใช่เราเชื่อพระเยซูแล้วจะใช้ชีวิตยังไงก็ได้ตามใจชอบนะขอให้ปากพูดว่าเชื่อพระเยซูเท่านั้นพฤติกรรมจะเป็นไงจะโกงใครมาจะไปหลอกใครต่างๆทำได้ทั้งนั้นนะไม่ใช่นะครับไม่ใช่ ต้องเคลียร์ชีวิตต้องจัดการกับชีวิตเพื่อ ให้ถวายเกียรติแด่พระเจ้าคริสตจักรจะต้องเป็น คือเป็นตัวแทนของแผ่นดินของพระเจ้าเนี่ยที่จะส่องสว่างและสะท้อน พระลักษณะของพระเจ้าให้คนโดยทั่วไปได้เห็นมองเข้ามาโอ้ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าของคริสเตียนเป็นพระเจ้าที่ มีความรักความเมตตาแต่เป็นพระเจ้าที่เอาจริงกับเรื่องความบาปพฤติกรรมที่ไม่ถูกต้องเนี่ยต้องเอาจริง ไม่ว่าจะเป็นคนรวยคนจนไม่เกี่ยวกับฐานะ แต่ว่าถ้าเชื่อพระเยซูต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตนะจะเอาชีวิตแบบไหนแบบชาวโลกทั่วไปเนี่ยไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเปาโลก็เลยสรุป นะตรงนี้เลยนะครับว่า จงกำจัดคนชั่วช้านั้นออกเสียจาก พวกท่านเถิด ประโยคนี้เหมือนกับจะพูดสั่ง ผู้นำของคริสตจักรโครินธ์ให้ปฏิบัติ การ จริงจังนะครับ แล้วก็ผู้ที่สั่งคืออัครทูตผู้ที่บุกเบิกคริสตจักรนี้ผู้ที่นำพวกเขามาเชื่อพระเยซูสร้างพวกเขาขึ้นมาแต่งตั้งพวกเขาให้เป็นผู้นำเพราะฉะนั้นให้เขา take action และก็ปฏิบัติ นะผมคิดว่า หนึ่งโครินธ์บทที่ห้าเนี่ยครับเป็นอะไรที่ผู้นำคริสตจักรควรจะศึกษา แล้วก็พิจารณานะครับ แล้วก็แต่อันนี้ไม่ได้ใช้ พร่ำเพรื่อนะครับไม่ได้ใช้มาก นานๆเท่านั้นเองที่จะต้องผมเรียกว่า ชักดาบอาญาสิทธิ์ออกมาแล้วก็จัดการนะครับ ถ้าคุยรู้เรื่องกลับใจใหม่ก็โอเคไม่ต้องไม่ต้องถึงมาตรการที่จะตัด เพราะจริงๆแล้วเปาโลสั่งเนี่ยสอดคล้องกับที่พระเยซูตรัสในมัทธิวบทที่สิบแปด นะข้อสิบห้าเป็นต้นมา สิบห้าถึงสิบแปด ก็คือว่า เห็นพี่น้องคนไหนผิดไปแจ้งกับเขาให้เขากลับใจใหม่ถ้าเขากลับใจใหม่ก็ได้เขาคืนมา ไม่ได้อีกก็พาพา อีก คนสองคนไปเพื่อเป็นพยานแล้วไปเตือนเขา ถ้าไม่ได้อีกก็นำเรื่องเขาเข้าสู่คริสตจักรคือคณะผู้นำ คณะผู้นำประชุมแล้วบอกเขาแล้วเขาก็ไม่ยอมกลับใจใหม่ ก็ตัดเขาออกไปเลยถือเหมือนเขาเป็นคนเก็บภาษีเหมือนคนที่ไม่เชื่อพระเจ้า อันนี้ตรงกับที่เปาโลพูดในหนึ่งโครินธ์บทที่ห้านี่นะครับ นี่คือการใช้สิทธิอำนาจที่พระเยซูได้มอบให้กับคริสตจักรต้อง take action คริสตจักร ไม่ได้มีสิทธิอำนาจเอาไว้เก็บไว้ดูเล่นนะครับเอาไว้ใช้ ในยามจำเป็น ในยามที่มีคนละเมิดชัดเจนนะเพราะว่าจะไปให้สมาชิก take action เนี่ยมันไม่ได้ สมาชิกด้วยกัน ผู้นำเนี่ยต้อง take action ผู้นำต้องจัดการ แล้วนี่ก็คือการวางมาตรฐาน ของคริสตจักรนะครับว่าคริสตจักรนี้ยินดีต้อนรับ คนบาปอดีตจะบาปมากมายขนาดไหน ยินดีต้อนรับถ้าพร้อมจะกลับใจใหม่เชื่อพระเยซู เราก็ยินดีที่จะรับ นะเริ่มต้นชีวิตใหม่พระเจ้าให้โอกาสกับทุกคนนะที่จะเริ่มต้นใหม่ แต่ถ้าเข้ามาแล้วและบอกว่าเชื่อพระเยซูและบอกว่ากลับใจใหม่แต่ชีวิตยังเหมือนเดิมยังโกหกหลอกลวงยืมเงินขโมยของแล้วก็ทำบาปเพศเรื่องเพศเป็นประจำขี้เมาเล่นการพนันเอ่อมีไสยศาสตร์มีไปหาหมอดูคนทรงอันนี้เราไม่เก็บไว้นะครับเราต้องจัดการนะ จัดการไม่งั้นเนี่ย คนอื่นๆเลียนแบบแพร่ไปหมดเนี่ยทีนี้คริสตจักรคุมไม่อยู่เลยนะครับนะเราไม่สามารถจะตอกย้ำ ถึงมาตรฐานที่ควรจะเป็นนะเพราะฉะนั้นผู้นำคริสตจักรมีความรับผิดชอบในเรื่องนี้ เราจะ ปัดความรับผิดชอบนี้ไม่ได้นะ ต้องดูแลฝูงแกะของพระเจ้า ให้อยู่ในแนวทางที่พระวจนะของพระเจ้าได้บอกเอาไว้นี่คือความยากของการเป็นผู้นำของคริสตจักรนะครับในในด้านหนึ่งนะ ไม่มีใครหรอกครับอยากจะเป็นเหมือนผู้ร้ายในสายตาคนอื่น ทุกคนอยากจะเป็นผู้ดีมีความรักมีความเมตตาหนุนใจให้กำลังใจ ให้โอกาสให้อภัยอันนี้เราชอบเนี่ยนี่บทบาทดีมากเลยนะครับไม่มีใครจะฟันโฉลงวินัยจัดการต่างๆโอ้บทบาทนี้มันดูเดือดเหลือเกินเราไม่อยากจะทำเลยจะดูไม่ดีในสายตาคนอื่นแต่เมื่อมันถึงความจำ คราวจำเป็นนี่ก็ต้องจัดการต้องทำนะ ผู้นำต้องสัตย์ซื่อต่อพระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นเจ้าของคริสตจักร พระองค์บอกว่าต้องทำแบบนี้ เราก็ต้องเชื่อฟังพระองค์ นะเห็นแก่พระเยซูคริสต์มากกว่าเห็นแก่หน้าของมนุษย์ ตรงนี้สำคัญมากนะครับ แล้วนั่นคือ การทำหน้าที่อย่างสัตย์ซื่อ ในการเป็นผู้เลี้ยงดูแลฝูงแกะของพระเจ้า นะ
เล่าเรื่องพระคัมภีร์ Bible Story กับศาสนาจารย์มนูญศักดิ์ กมลมาตยากุล